สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำสิ่งดีๆให้อีกแล้ว ต้องบอกก่อนว่าคือตอนแรกอ่ะคือเรากำลังแบบอยากได้ชุดว่ายน้ำที่มันแบบสำหรับออกออกกำลังกายก็คือว่ายน้ำออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบไม่ใช่บิกินี่เออ ทีเนี้ยเราก็ลอง search ว่าแบบจะซื้อแบรนด์อะไรดีนะแต่ปรากฏว่าแบรนด์อื่นๆนะคือแพงมากก็คือแบบไม่ไหวเนาะเพราะเราแบบไม่ได้ออกกำลังกายทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้แบบชอบขนาดนั้นไม่ได้ว่ายน้ำทุกวันทีเนี้ยก็เลยไปเจอ Decathlon ก็เลยไปอ่าศึกษาดูว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงสรุปแล้วก็คือมันนางอ่ะเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะคะทุกคนเออและที่ไม่ธรรมดาก็คืออ่านางเนี่ยจะดูแลทั้งแบบตั้งแต่แบบการดีไซน์การผลิตการขนส่งยันขายปลีกอะค่ะเออก็คือเขาแบบควบคุมเองทั้งหมดเรียกได้เรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย จึงทำให้สินค้าของเขาเนี่ยได้คุณภาพที่ดีมากๆ แต่ราคาถูกมากๆนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันนะคะ ว่าแบบจะมีแนวไหนราคาจะถูกแค่ไหน เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่โซนชุดว่ายน้ำที่เราตั้งใจมาซื้อแล้วนะคะ จะบอกว่าเนื้อผ้าแล้วก็แบบคือคุณภาพเขาดีจริงๆทุกคน แล้วก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ ก็คือแบบคุณภาพเกินราคาจริงๆทุกคนเทียบกับแบรนด์อื่นๆได้สบายเลยนะคะ นี่ดูเลย เดี๋ยวเราจะพาชมว่าแบบมีชุดประมาณแนวไหนบ้างนะคะ นี่อันนี้ถูกใจมากเลยสอยไปแล้วนี่สอยไปแล้วชุดหนึ่ง นี่ได้ชุดว่ายน้ำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหา sport bra กันต่อ อยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะ เจอแล้วทุกคน ร้อยห้าสิบบาทเอง ถูกมาก ตกใจเลยอ่ะ ดูสิ เอ๊ะ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาททุกคน อันนี้สามร้อยคือผ้าดีมาก คือแบบเทียบกับแบรนด์อื่นๆได้เลยอ่ะ เฮ้ย คือมันถูกมากทุกคน ว้าวมาก เนี่ย ให้ดูให้ดูทรง ทรงสวยมาก เป๊ะมากนะคะ แล้วแบบเนื้อผ้าคือแบบเลิศ สีนี้ก็คือถูกใจมาก นี่อะไร นี่คือคาดหัวใช่ไหม อ๋อ หนึ่งร้อยบาท <gasps> หมวกสีนี้สวยมาก นี่ อันนี้สองร้อยบาทเองทุกคน อืม คือผ้าดีมาก ชอบ ถูกมากด้วย ดูสิ ดูสิ เอาไง เอาไง อืม สีนี้สวยจังเลยอ่ะ ก็เหลืออยู่นิดเดียวเองอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนฟิตเนสแล้วนะคะทุกคน สาย health มาก มากมั้ง เฮ้ยเสื้อสีนี้สวยมากเลยอ่ะ อ่าสวยอีกแล้วอ่ะ ร้อยห้าสิบบาท โอ้แม่เจ้า งานดี งานละเอียด โอ้ ก็คือ เอาไงก่อน ทุกคนกางเกง สามร้อยห้าสิบบาท <laughs> ผ้าก็คือเหมือนแบรนด์อื่นๆที่เราซื้อมาเลยนะคะ เหมือนเป๊ะเป๊ะ แต่ราคาไม่เป๊ะ ราคาถูกกว่ามาก โอ้ <laughs> นี่ อันนี้เสื้อก็คือเหมือน Adidas ที่ซื้อมาเลยนะคะ เหมือนเดะทรงก็ใช่ เนื้อผ้าก็ใช่ แต่อันนี้สองร้อย <laughs> คือที่จริงเราน่าจะมาตรงนี้ตั้งนานแล้วเนาะ ก็คือจะได้หลายตัวมากเลยอะ นี่กางเกงร้อยห้าสิบบาทอะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว ดูผ้า ดูผ้า แล้วดูทรง ก็คือใช่เลยอ่ะ เออ ร้อยห้าสิบ ทุกคน ส่วนโซนนี้จะเป็นพวกชุดบัลเล่ต์รองเท้าบัลเล่ต์นะคะ ก็คือมี มีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยจริงๆ ราคาเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ อันนี้สองร้อยทุกคน คือแบบราคานางคือร้อยสองร้อยสามร้อย เออ สายออกกำลังกาย สายเฮลท์ต้องห้ามพลาดนะคะ นี่เลย มีหมดนวม ถุงมือ อุ๊ย เราอยากได้ถุงมือนี่ เราตามหาถุงมืออยู่ ลืมไปเลย โอเค ถุง ถุงมือสองร้อย นี่ เหลือคู่สุดท้ายแล้วด้วยอ่ะ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ นี่นี่มีข้างบน เหลือแต่ เอ็กซ์ เอส อ่ะ อ๋อฮะ ถุงมือฟิตเนส สองร้อยห้าสิบบาท ทุกคน คือแบบว่านี่นะคะ พอดีเลยเรา เรานึกได้พอดีว่าเราไม่มีถุงมือไปยกเวทนะคะ วันนี้ก็จัดไปอีกคู่จ้า นี่อะไรกางเกงผู้ชายร้อยหกสิบบาท <laughs> แวะดูซะหน่อย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือโซนที่แบบเทนนิสใช่ไหมอ๋อเทนนิส บาสเกตบอล สกูตเตอร์ รองเท้าสเก็ต อ๋อ สีน่ารักมากเลยอะของเด็ก นี่จักรยาน เท่าไหร่ เอ๊ะ จักรยานที่เขา เออ ก็ถูกอยู่นะ เอาไว้ความฝันจะไปปั่นที่สวิตเซอร์แลนด์บ้านเกิดนะคะ <laughs> เอ้ย เรากำลังจะถึง อ่า โซน โซนอะไรนะ เดินป่าแคมปิ้งอะ outing เหรอ ไม่ใช่ มันก็ outing หมดปะ <laughs> นี่ ผู้หญิงสายเดินป่า ต้องห้ามพลาดนะคะทุกคน มีชุด มีแบบ prop ก็คือพร้อม เลิศ นี่เสื้ออะไรอะ สวยจัง นี่เสื้ออะไรอะ เสื้อเดินป่าเหรอ กันหนาวกันฝน ใครชอบเดินป่าห้ามพลาดนะคะ ต้องมี มีครบ ที่มีครบ มีหมวกด้วย นี่ก็จะเป็นพวก accessory นะคะ นี่เลย นี่เลย ก็จะมีอะไรอ่ะ คือเราไม่เข้าใจอะไรแบบนี้ เพราะว่าเราไม่ใช่สายแคมปิ้งนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนแคมปิ้งนะคะ นี่ทุกคน โซนนี้เลย โซนที่ทุกคนหลายคนน่าจะใฝ่หากันอยู่ แคมปิ้งนะคะ นี่นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเต็นท์สำหรับพกพาหนุ่มโสดสาวโสด เขาก็จะประมาณนี้ใช้แบบนี้นะคะ ที่แบบพกพาง่าย พกพาสะดวก น้ำหนักเบา ก็จะเป็นโซนนี้นะคะ ที่แบบไปกางเต็นท์บ่อยๆ นี่เลย อันนี้จะเป็นเต็นท์แบบไม่ใช้เสา นี่โซนนี้ก็จะเป็นเต็นท์แบบ Family นะคะทุกคน นี่เรามาดู ตามมาเลย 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 นี่ มีห้องด้วยอ่ะ มันก็จะมีห้องแยกด้วยอ่ะ นี่อันนี้ใหญ่มาก อุ๊ย <laughs> นี่คือ อันนี้ก็คือใหญ่มาก โอ๊ย สมมุติว่าอยู่เขาใหญ่ <laughs> อุ๊บอุ๊บ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์แบบ trekking นะคะ ที่แบบเดินป่า จะแบบน้ำหนักเบาพกพาง่ายนะคะสำหรับคนที่แบบ เนี่ยต้องเดิน เนี่ยเบามาก <laughs> แต่มันติด <laughs> เบามาก อันนี้ <laughs> รถลากสำหรับตั้งแคมป์ก็คือใส่ของในนี้หรอ แล้วก็แบบ ไป <laughs> นี่แล้วก็เราจะพามาดูเก้าอี้แคมปิ้งนะคะ พวกโต๊ะเก้าอี้ก็คือถูกมากนะทุกคน ราคาแบบดีเลยอะ เนี่ยมีโต๊ะเล็กกินข้าว อันนี้ห้าร้อย นี่นี่ของเด็กปะ นี่เรานั่งได้ปะ <laughs> นั่งได้ใช่ปะ ปรากฏว่าพัง <laughs> เออ อันนี้แบบว่า นอนนอน ก็จิบชาชา <laughs> สายชิลสายชิล ร้อยเก้าสิบบาท นี่มีเงินสองร้อยก็ไป ก็เอาเก้าอี้ไปนั่งชิลได้แล้วทุกคน <laughs> นี่นึกว่าแก้วน้ำ ฮัลโหล โคมไฟอ๋อ เป็นสีแดงเหรอ อ๋อ มันเปลี่ยนสีได้ เอ้ย มันสว่างขึ้น นี่ มีสามสี เอ๋ ป่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปจ่ายตังกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ โซนด้านหน้านะคะ เขาจะเป็นโซน Sport Lover นะคะ ก็จะมีโค้ชให้ฟรีด้วยนะคะทุกคน ก็คือจะมีพวกเครื่องดื่มขาย แล้วก็มีมวย มีแอโรบิก แบดมินตัน ฟิตเนส ฟุตซอลนะคะ ก็คือมีโค้ชให้ฟรีๆเลย มาเล่นได้ฟรีเลยค่ะตรงนี้ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็รอดูว่าคลิปต่อไปเราจะพาไปชมอะไรดีๆอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย